จ้าลุงแม็กจ๋าแล้วก็สวัสดีครับจากลุงแม็กนะคะหนุ่มคำลาสวัสดีครับจากลุงแม็กเขาจ้าจ้า ค่ะน้องแมวยิ้มจ๋าเว้ย <laughs> นี่นี่แหละมันอ่านอีโมจิบ่ทะบ่ครบบ่ปิบ่เปลี่ยนเบิดวันต่อไปจ้าก็คิดว่าคิดว่าเอานะเฮียย่อยเฮียหยังว่าต้องคิดเอาไอ้ตัวเนี่ยจ้า พี่ดีสวัสดีค่ะจากอันแม่ปูนาเฮานะคะกับลุงแม็กสวัสดีค่ะจากแม่ปูนาเฮาค่ะค่ะแม่ปูแม่ปูกว่าบัญชาตินะคะเสียวอนสวัสดีครับจากลุงแม็กค่ะในเตเด้อค่ะ ค่ะน้องดีเลกจ๋าขอบคุณค่ะน้องดีเลกขอบคุณค่ะน้องดีเลกค่ะอ่า ไม่หยังเนี่ย ไม่หยังน่ะมันก็ดีดขึ้นมาสูงแท้ โอ้ยมันก็ขึ้นมาสูงคักแท้ จ้าน้องแมวยิ้มขอบคุณค่ะน้องแมวขาหัวใจกอดๆมา น้องชายศิลปินดาวขอบคุณจ้าน้องชายจ๋ามาแล้วมาแล้ว น้องชายศิลปินก่อย เอาอัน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 น้องดาวเมื่อนั้นเอ้ยเข้าไปเบิ่งมันมันมันเป็นหยังมันจะค่อยมีแต่ดนตรีคือบ่ได้ยินเสียงอันอันอันน้องดาวร้องเพลง เอ้ยเข้าไปเมื่อนั้นน่ะไป เอาคือมีแต่เสียงดนตรีเลยฟังฟังไปกับฟังจนจบพุ่นล่ะฟังไปจนจบเอ้าน้องดาวก็คือบ่ร้องเพลงหรือจังได นะบ่บ่ได้ยินเสียงน้องเด้เมื่อนั้น มันมันก็ไปฟังแต่ดนตรีมันก็ฟังบ่ออกเนาะว่าเป็นเพลงหยัง <laughs> มันฟังบ่ออกว่านั่นเด้อเนี่ยน้องดาว น้องศิลปินดาวค่ะเพื่อนๆจ้าก็ไปเป็นกำลังใจให้น้องศิลปินดาวกันเด้อจ้าจ้าแล้วเดี๋ยวนี้เราก็เก่งแล้วค่ะเก่งเก่งแล้วเฮ็ดเพลงเฮ็ดหยังออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะไปเป็นกำลังหมูกำลังใจให้กันเด้อค่ะเด้อค่ะค่ะไปเป็นกำลังหมูกำลังใจให้น้องศิลปินดาวนำแน่นะคะค่ะกำลังกำลังหมูกำลังใจกันค่ะจังของลุงแม็กเขาจังซี่ล่ะค่ะไปเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันไปเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าค่ะลูกสาววิวีนะคะลูกสาววิวีจ้าก็ขอบคุณค่ะอ่า แล้วก็ทักทายลุงแม็กค่ะค่ะลุงแม็กสวัสดีค่ะจากน้องพึ่งนะคะกับพี่ดาวค่ะค่ะจากลูกสาววิวีนะคะเดี๋ยวเบิ่งเวลาก่อนเบิ่งเวลาก่อน เอ๊ะมันบ่ถึงชั่วโมงก็สร้างมันถึงละหึ <laughs> มันบ่ถึงเลยจังไดมันบอกมันเหลือมันเหลืออยู่อีกสิบนาทีบ่ได้จังสิถึงชั่วโมงเออมันสิรอซะก่อน <laughs> อีกสิบนาทีมันได้ห้าสิบนาทีแล้ว <laughs> ได้ห้าสิบนาทีแล้วแหม เนาะ เดี๋ยวแล้วก็สักรอเบิ่งอีกจัก สิบนาทีเนาะอดเอาอดเอาอดเอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยายน้องสินั่น ขอบคุณค่ะลุงแม็กจ๋าหัวใจกอดๆมาลูกสาวจ๋าขอบคุณค่ะหัวใจบวกๆมาจ้ะอัน แล้วอันนี้ก็เนาะเอาเหลืออีกสิบนาทีเนาะ อันเว้าอันนั้นอันนี้สู่กันฟังก็ทักทายกันถามข่าวกันไปก็ ก็เบิดดอกเนาะเวลา <laughs> เพื่อนๆจ๋าค่ะค่ะจับไม้จับมือกันเด้อค่ะไปถามข่าวถามข่าวกันนะค่ะเพื่อนๆจ๋าผู้ใดอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะค่ะค่ะนั่นล่ะค่ะคือคือจุดมุ่งหมายค่ะที่เฮาได้มาพ้อกันได้มาพบกันพอได้เว้ากันคุยกันนะคะเนาะเพื่อนๆจ๋าคันบ่ขึ้นบ่บ่ไลฟ์จั่งซี้ก็บ่ได้เว้ากันอ่า บ่ได้เว้ากันคันเฮาขึ้นไลฟ์จั่งซี้ก็ได้เว้ากันแบบ ได้ถามข่าวกันนะแต่ที่จริงน่ะเฮาขึ้นไลฟ์จั่งซี้ก็ถ้าถ้าหากว่าผู้เพิ่นขึ้นแนวตั้งนี่เพิ่นจะ มันมันจะมองเห็นเป็นบางคนสำหรับพี่โคเด้อค่ะสำหรับแนวตั้งเนี่ยถ้าแนวตั้งที่ผ่านพ้นที่ที่เพิ่นผ่านแล้วนะคะแนวตั้งนี่ยายน้องก็อยากแนะนำว่ามันจะเหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่นกำลังเก็บชั่วโมงเด้อค่ะสำหรับแนวตั้งนะคะค่ะแม่ปูจ๋าแล้วก็อันทักทายคุณดาวสวัสดีค่ะจากแม่ปูนะคะน้องดงทองฟาร์มจ๋าแล้วก็โบกมือมาจ้าจ้าน้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆน้องนีนจ้าน้องแม่ปูจ๋าขอบคุณค่ะค่ะค่ะน้องดงทองฟาร์มแล้วก็ศิลปินดาวนะคะก็ทักทายน้องดาวนะคะกับลุงแม่ขาหัวใจกอดๆค่ะ จ้าดงทองฟาร์มแล้วก็สวัสดีค่ะพี่พึ่งนะคะค่ะลูกสาววิวีจ๋าค่ะค่ะสวัสดีลุงแม็กนะคะจากดงทองฟาร์มมานะคะจากน้องดงทองฟาร์มน้องนินเฮานั่นแหละค่ะยายน้องก็อยากอยากแนะนำอยากไอ้ไอ้ ไอ้บอกว่านี่แหละก็อยากเว้ากันเรื่องว่าไอ้ไอ้ ให้เฮา เฮาเน้นเฮาเน้นค่ะตรงคำที่ว่า ไอ้